การเรียนรู้อัจฉริยะทุกช่วงวัยเนี่ยมัน จะว่าเท่าเทียมกันหรือไม่เนี่ยผมเองก็ยังงงเนาะเพราะการศึกษาไทยเนี่ย ที่มีอยู่ตั้งแต่ไม่รู้กี่สมัยแล้วนะครับกี่ปีแล้วมันก็ยังไม่มีความเท่าเทียมกันเลยนะครับแล้วพอได้หัวข้อนี้ก็เลย จะพยายามทำให้เห็นว่ามันเท่าเทียมกันยังไงนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของการเรียนรู้ ในเรื่องของ ดิจิทัลเนี่ยมันสามารถเรียนรู้ได้หลายหลายช่องทางและก็ขึ้นอยู่กับบริบทของสังคมของพื้นที่ด้วยนะครับอย่างพื้นที่ผมเนี่ยที่ปริกเนี่ยมันเป็นพื้นที่ชายขอบ มันไม่ใช่ สังคมเมืองนะครับซึ่งบางทีในเรื่องของสื่อเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ก้าวล้ำมากนัก แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็อยากให้เห็นถึงความตั้งใจว่าในส่วนของท้องถิ่นเนี่ย บทบาทของท้องถิ่นสำคัญในเรื่องของการที่จะสร้างกระบวนการจัดการเรียนรู้ ดังนั้นเนี่ยการกำหนดไว้ในนโยบายก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับท่านนายกเพราะถ้าเราไม่กำหนดไว้ในนโยบายเนี่ยโอกาสที่จะไปคลี่ไปทำเนี่ย มันอาจจะต้อง ไปตั้งโจทย์ใหม่พอตั้งโจทย์ใหม่แล้วมันจะเสียเวลา ดังนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถกำหนดไว้ในนโยบายไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามเนี่ยอย่างของเทศบาลปริกเนี่ยนโยบายผมมีอยู่7ด้านผมกำหนดไว้ในอย่างน้อยนโยบายด้านที่1ที่เป็นเรื่องของการพัฒนาองค์กรพัฒนาเมืองและพื้นที่เพื่อให้เกิดการเข้าถึง ของพี่น้องประชาชนและ ภาคีภาคส่วนต่างๆเพราะฉะนั้นการเข้าถึงเนี่ยมันก็เข้าถึงหลายช่องทาง เพราะช่องทางของ เทคโนโลยีดิจิทัลมันก็เป็นช่องทางหนึ่งของการเข้าถึง ดังนั้นในนโยบายด้านที่1เนี่ยก็พูดชัดถึงเรื่องของการเป็น Open Society หรือ Open Office และก็เป็น Transparency Office ที่จะให้ พี่น้องทุกคนสามารถเข้าถึงได้ เพราะฉะนั้นการใช้ช่องทางของการสื่อสารนอกจากจะตัวต่อตัวแล้วการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลน่าจะเป็นตัวหนึ่ง เสร็จแล้ว ทำยังไงก็ต้องเอานโยบายไปสู่การปฏิบัติ ประกอบกับแนวคิดของเทศบาลปริกนี่เรากำหนดเป็นวิสัยทัศน์ไว้ว่าเราจะอยู่แบบพอเพียงร้อยเรียงวิถีชุมชน คนเป็นศูนย์กลางการพัฒนา เพราะเราต้องการเห็นความเป็นประชาสังคมสันติสุขทีนี้พอบอกคนเป็นศูนย์กลางการพัฒนาเนี่ย มันจะไปตรงกับตัวของ Urban Agenda หรือวาระแห่งเมืองในการที่จะ พัฒนาเมืองของ UN Habitat ที่จะต้องเปิดโอกาสให้คนเนี่ยเข้าถึงเมืองได้มากที่สุด แล้วก็ต้องเอาคนเนี่ยนะครับเข้าสู่ กระบวนการการตรวจสอบได้การเข้าถึงในทุกมิติ เราก็เลยคิดว่าในส่วนหนึ่งที่เราต้องการเห็นความเป็น พื้นที่เปิดของเทศบาลเนี่ยหรือจะให้มันเป็น Smart Office เนี่ยนะครับ การใช้คนเป็นศูนย์กลางน่าจะเป็นตัวหนึ่ง นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของความตั้งใจว่า อย่างน้อยเราต้องปรับ mindset ของคนทั้งในองค์กร กับคนทั้งในชุมชน และคนที่จะมีโอกาสปะทะสังสรรค์กับเรา Digital Mindset ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับ ที่เราจะต้องเปิดให้เห็นถึงความเป็น คนที่จะต้องรู้ไม่มากก็น้อย จะต้องรู้ไว้ก่อนว่าหนึ่งในเรื่องของมีเดียนะครับ ในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร และก็ในเรื่องของตัวดิจิทัลเองเนี่ย ที่คนเราจะต้องมีความรู้ความเข้าใจไม่ มากก็น้อยนะครับ ทำยังไงครับ ก็ต้องสร้างกระบวนการการเรียนรู้ให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการสร้างกระบวนการการเรียนรู้เพื่ออะไร เพื่อให้เห็นว่าอย่างน้อยใน ขอโทษนะ ไม่มี pointer ที่อยากชี้ ตรงนี้ชี้ได้ยังไงบ้างเนี่ยในนี้ อย่างน้อยเนี่ยใน ตัวของความรู้ความเข้าใจ 9 ด้านของเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยนะครับ เช่นใช้งานคอมพิวเตอร์เป็นไหม ใช้ยังไง หรือใช้อินเทอร์เน็ตเป็นไหม แล้วก็ใช้ โอเค ใช้งานเพื่อที่จะให้เห็นถึงเรื่องของความปลอดภัยในข้อมูลส่วนตัว หรือข้อมูลที่เป็นข้อมูลขององค์กรจะทำยังไง ใช้เพื่อที่จะนำเสนอผลงานนะครับ ที่จะเป็น Presentation ออนไลน์หรือ Presentation on site อะไรก็แล้วแต่นะครับ การใช้ในเรื่องของการประมวล การใช้คำนวณ การใช้เพื่อที่จะ ประชุมออนไลน์กันบ้าง โดยเฉพาะในช่วง วิกฤตของโควิดที่ผ่านมานะเราก็มีการประชุมออนไลน์กันทั้งกรรมการชุมชนทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่จะต้อง work from home นะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยมันทำให้เห็นว่าถ้าเราไม่สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับคนในองค์กร โดยเฉพาะพนักงาน ของเทศบาลทุกระดับเนี่ยนะครับ และก็คนในชุมชนโดยเฉพาะคณะกรรมการชุมชน อสม อทล หรือกลุ่มกิจกรรมต่างๆเนี่ย เราก็โอกาสที่จะไป กระจายข่าวหรือโอกาสที่จะสื่อสารเนี่ยมันอาจจะถูกบล็อกได้ ดังนั้นก็เลยคิดว่าการสร้างฐานความคิดฐานความรู้และทักษะความเข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นขั้นพื้นฐานที่เราจะต้องให้กับพนักงานให้กับคนของเรา เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้เขารู้ในการที่จะ ใช้เทคโนโลยียังไงเพื่อที่ให้เกิดทักษะในการใช้สื่อที่ ไม่ใช่พอเจออะไรแล้วก๊อปแชร์ก๊อปแชร์ไปโดยที่ไม่คิดไม่ไตร่ตรอง อะไรทำนองนี้นะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยต้องสร้างพื้นที่ให้เกิดพื้นที่แห่งความคิดที่สร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นสื่อนี่มันเป็นดาบสองคนสองคมเนาะ ถ้าใช้ดีก็ดีไปถ้าใช้ไม่ดีเนี่ยมันก็เสียหายทั้งตัวขององค์กรด้วย ตัวของคนที่ ได้รับผลกระทบด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งตัวของผู้ใช้สื่อนั่นเองนะครับดังนั้นจากตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็ มองเห็นว่าเรื่องของการสร้างคนเป็นส่วนสำคัญ โดยเฉพาะเด็กๆที่อยู่ในเทศบาลตำบลปริกเนี่ยนะครับ สภาพโดยทั่วไปเนี่ย เขาเรียกว่ามันไม่ถึงกับอยู่ใต้ poverty line นะครับเพราะว่าใต้ poverty line นี้มีอยู่ประมาณ 5-7 ครัวเรือนแค่นั้นเองแต่ว่าจะอยู่ฐานล่างใกล้ๆกับฐานเจดีย์เนี่ยมากกว่าที่จะอยู่บนยอดเพราะฉะนั้นโอกาสของการเข้าถึงและโอกาสของการเรียนรู้เนี่ยโดยเฉพาะเด็กยุคหลังเนี่ย มันอาจจะไม่มีโอกาสเหมือนกับเด็กในเมือง ก็เลยคิดว่าเราจะสร้างเด็ก และเยาวชนของเรายังไงให้เป็นคนกล้าคิดกล้าทำ ก็ต้องเดินหน้าในเรื่องของ Smart Governance ให้ได้ ก็ต้องเดินหน้าในเรื่องของ Smart People ให้ได้ ต้องมาเปิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้สร้างโอกาสให้กับเด็กที่ต้องเข้าถึงในเรื่องของการเรียนรู้ผ่านตัวของเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ ในการจัดกระบวนการการเรียนรู้แน่นอนที่สุด8สาระหลักอันนี้ทั่วไปแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราใช้สาระท้องถิ่น ที่เราเรียกว่าบวก4เข้าไปเสริม ในหลักสูตรบวก4นี้ก็จะเป็นเรื่องของวิถีชุมชนวิถีชุมชนเนี่ยก็ต้องเอามาตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคต วิถีชุมชนไม่ใช่เรื่องของประวัติศาสตร์ วิถีชุมชนจะต้องบอกได้ว่าในอดีตมีความเป็นอยู่ยังไง และปัจจุบันมีความเป็นอยู่ยังไง มีความสอดรับกับตัวของเทคโนโลยีที่เข้ามารุมเร้าแบบไหน และในอนาคตล่ะที่มันจะเป็นยุค robot เนี่ย จะทำยังไง เพราะฉะนั้นการตั้งรับปรับตัวการรู้รับปรับตัวของคนในสังคมเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่จะต้องไม่ตกยุคที่จะต้องไม่ ตกหล่นในระหว่างทางนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องวิชาอื่นๆก็เช่นกัน ก็พยายามที่จะใช้สื่อที่มันเป็นสื่อเชิงสร้างสรรค์โดยใช้เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับตัวของ M I และก็ L อะไรตรงนี้นะครับ MILD ครับ เพราะเราเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการการเรียนรู้เนี่ย ถ้ามันสามารถที่จะใช้เรื่องของ Active Learning ไปใส่ตั้งแต่ตัวเล็กๆในระดับ ประถมวัย ไม่ว่าจะเป็นตัวของอนุบาลหรือตัวของชั้นประถมเนี่ยนะครับ ที่จะต้องใช้เรื่องของการเรียนรู้เชิง ครูเป็นศูนย์กลางมากกว่าที่จะให้เด็กเป็นศูนย์กลางนะครับ และให้ทำเป็นโครงงาน ให้ทำเป็น กิจกรรมที่เป็นลักษณะการเรียนรู้แบบ เรียนร่วมแชร์ประสบการณ์กัน เป็นลักษณะ collective learning และในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าจะมองถึงเรื่องของความก้าวหน้าในทางเทคโนโลยีดิจิทัล เราก็พยายามที่จะให้เห็นถึงการเรียนรู้ทั้งทางตรงโดยตัวของเขาเองด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นกระบวนการการเรียนรู้หรือยุทธศาสตร์แห่งการเรียนรู้แบบนี้เนี่ย มันจะต้องฝังตั้งแต่ตัวเล็กๆ ไม่นั้นเนี่ย พอโตแล้วเนี่ยมันเกิด ลักษณะที่เขาเรียกว่า ช็อกทางวัฒนธรรมหรือ cultural lag ที่เขาไม่สามารถที่จะเข้าถึงในตัวของเทคโนโลยีได้อย่างคล่องตัวได้ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวให้เด็กเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เราก็เห็นว่าตัวของดิจิทัลนี่มันเป็นเครื่องมือ ที่สำคัญเนาะ มันเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่มีพลัง ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆที่มี และในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของการเรียนการสอนผ่านออนไลน์เนี่ย คิดว่า ท้องถิ่นไหนที่มีโรงเรียนก็คงได้ใช้ไปแล้วเมื่อช่วงโควิดที่ผ่านมา ที่เราให้นักเรียนเรียนอยู่ที่บ้าน และก็ครูก็สอนทางออนไลน์ไป อันนี้ก็เช่นกันครับ เราก็พยายามที่จะทำให้เห็นว่าในเรื่องของกระบวนการการเรียนรู้เรื่องของดิจิทัลเนี่ยมันสามารถเรียนได้ทั้ง onsite และออนไลน์นะครับ เราพยายามสร้างสิ่งที่เป็น ไม่รู้ว่าอัจฉริยะหรือไม่อัจฉริยะนะครับ ที่เป็นห้องเรียน ให้กับเด็กนักเรียนตั้งแต่ประถมมัธยมนะครับ เพื่อที่จะเข้าถึงในเรื่องของสื่อการสอนและผู้เรียนผู้สอนเนี่ยที่จะต้องใช้ตัวของเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามานะครับ และในขณะเดียวกันก็จะเห็นชัดว่าหลังจากที่มีทางโรงเรียนมีการจัดกระบวนการการเรียนรู้แบบนี้เนี่ยมันจะเห็นถึงเด็กเนี่ยสามารถสร้างเพจของโรงเรียนเองได้ ที่เป็นฝีมือของเด็กนักเรียนนะครับ และเด็กก็สามารถที่จะทำเป็นเพจของนักข่าวพลเมืองของโรงเรียนเทศบาลตำบลปริกเองนะครับ ถ้าท่านมีสมาร์ทโฟนมีอะไรอยู่เนี่ยสามารถ คลิกไปได้ที่เว็บเพจของโรงเรียนเทศบาลตำบลปริกเนี่ยก็จะมี และก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีการใช้ LINE กลุ่ม LINE OA หรือว่า LINE เฉพาะกลุ่มชั้นเรียน กลุ่มกิจกรรม กลุ่ม สาระ นะครับที่คุณครูสอนระหว่างครูกับนักเรียน หรือระหว่างนักเรียนด้วยกัน หรือระหว่างครูกับผู้ปกครองนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะเห็นถึงเรื่องของกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่ครูเขาเรียกว่า Smart Teaching เนี่ยนะครับ ก็มีการสอนเรื่อง Coding มีการสอนเรื่องการใช้ 3D มีการสอนเรื่องของการ หุ่นยนต์เบื้องต้น และการสร้างเว็บไซต์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของกระบวนการจัดการเรียนรู้ในระบบนะครับ ก็จะเห็น ความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆ ที่เข้ามาร่วมไม่ว่าจะเป็นเดป้าเอง ไม่ว่าจะเป็นทางมหาลัยสงขลานครินทร์ และก็ทางมหาลัยทักษิณ คณะศึกษาศาสตร์ของมอ.นะครับ ที่มาช่วยโรงเรียนเทศบาลตำบลปริก ช่วยจัดระบบการเรียนการสอน coding การเรียนการสอนในเรื่องของการทำเว็บไซต์ให้กับเด็กนักเรียนนี่นะครับ จะเห็นว่าเด็กนักเรียนในแต่ละระดับเนี่ยนะทั้งประถมและก็มัธยมนะครับ ก็มีการฝึก ทักษะในเรื่องของ coding และก็ เรื่องของหุ่นยนต์นะครับ มีทั้ง สภาเด็กและเยาวชนนะครับ เข้ามาร่วมด้วยนะครับ ที่เป็นเด็กโตขึ้นมาหน่อยที่มีทั้งเด็กนอกระบบกับเด็กในระบบที่ทำกิจกรรมสภาเด็กเยาวชนเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนดิจิทัลผ่าน เทศบาลนะครับ และเราก็ยังมีอบรมภาคประชาชนเพื่อที่จะให้มีความรู้ความเข้าใจขั้นพื้นฐานของการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ โดยเฉพาะแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับการบริการสาธารณะ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยส่วนใหญ่ที่พี่น้องก็ใช้กันคืออะไรทราบไหมครับ มีอยู่เกือบ หนักไปที่ LINE กับ Facebook มีอยู่เหลืออยู่2ตัวแค่นี้ ส่วนอื่นนี่ไม่ค่อยเห็นเลย ทั้งที่อบรมกันไปเรียนรู้กันไปเยอะแยะมากมายนี่แหละครับ แอปพลิเคชันต่างๆออกมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันแบบไหน แต่ท้ายที่สุดเนี่ยไปจบอยู่แค่สองอย่าง LINE กับ Facebook นะครับ Facebook มันมีช่องที่ Inbox อะไรพวกอย่างนั้นใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าถ้าเราจะให้ประชาชนหรือชาวบ้านเรียนรู้อย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ ถ้ากำลังภายในเราไม่มี เราก็พยายามฝึกน้องๆทีมงานที่เป็นพนักงานกองต่างๆเนี่ยให้เรียนรู้เรื่องของดิจิทัลไปด้วยเพื่อที่จะเป็นเจ้าหน้าที่ ICT ของเทศบาล เพราะประสบการณ์เรามีเวลาเราจ้างเขาเอาซอร์สมาทำในเรื่องของแอปพลิเคชันหรือมาทำในเรื่องของเว็บไซต์อะไรต่างๆเนี่ยพอเอาซอร์สจบ มันก็ค้างเติ่งอยู่ตรงนั้น ไม่สามารถเดินต่อ อันนี้ยอมรับในจุดอ่อนของความเป็นท้องถิ่นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะเห็นความเคลื่อนไหวหรือมัน active อยู่ตลอดเนี่ยคนใน เป็นส่วนสำคัญ ถ้าคนในไม่จับมันไปใช้ไม่จับมันไปขยายผลต่อเนี่ยโอกาสของ การตื่นตัวของมันเนี่ยแทบจะไม่มีเลย มันจะตายนึ่งอยู่อย่างนั้นนะครับ ตอนแรกๆที่เทศบาลเปิดเว็บไซต์ใหม่นี่ก็เหมือนกัน ผมว่าทำไมผมเข้ามาดูแล้วมันไม่เห็นมีอะไร เคลื่อนไหวอะไรเลย ผมบอกอ้าวลงข่าวก็ยังดี นะครับ ถ้าไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเนี่ยอย่างน้อยให้เห็นข่าวในแต่ละวันหรือแต่ละสัปดาห์ว่าใครทำอะไรที่ไหนยังไง แล้วก็เป็นผลยังไงนะครับ เราก็พยายามอบรมให้น้องๆในทีมงานเนี่ยก็พอกระท่อนกระแท่นพอไปได้นะครับ ก็เลย เป็นประโยชน์ในช่วงของโควิดจริงๆ เพราะเราสามารถประชุมออนไลน์ได้ทั้งภาคประชาชน ซึ่งตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะได้นะ เวลาประชุมกรรมการชุมชนเนี่ย เราใช้วิธีนี้สามารถที่จะ สื่อสารกับพี่น้องกรรมการชุมชนเนี่ยได้ทุกชุมชน นะครับ มันก็ทำให้เห็นว่าถ้าเรามีคนในที่พอจะรู้เรื่องอยู่ แล้วก็พอจะเกาะติดสถานการณ์อยู่เนี่ย ตรงนี้มันจะช่วยให้ตัวของหน่วยงานของเราท้องถิ่นของเราเนี่ยสามารถเคลื่อนต่อได้ นอกจากประชุมในระดับ กรรมการชุมชนแล้วตกรอเรือไปตัวนึงนะ ส่วนราชการต่างๆ หรือแม้กระทั่งการประชุม ในระดับนานาชาตินะครับ เราก็ใช้ระบบออนไลน์ ซึ่งมีการประชุมกับ UN Habitat มีการประชุมกับ NHCR อะไรทำนองนี้นะครับ รวมทั้ง UCLG ASPAC ที่เป็นหน่วยองค์กรปกครองท้องถิ่นในระดับเอเชียแปซิฟิกนะครับ แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่เราคิดว่าเราต้องการที่จะเคลื่อนต่อให้เห็นก็คือแอปพลิเคชันหรือตัวของแพลตฟอร์มที่สามารถที่จะตอบโจทย์ในการบริการสาธารณะให้กับพี่น้อง อันนี้ถ้าคลิกไปที่ เว็บเพจของเทศบาลก็จะเห็นตัวของการบริการให้กับพี่น้องประชาชนในรูปแบบต่างๆนะ ไม่ว่าจะขออนุญาตก่อสร้างน้ำประปาหรือ จะชำระค่าน้ำประปาหรือจะซ่อมหรือจะติดตั้งหรือเบี้ยผู้พิการ ค่าจัดการขยะอะไรทำนองนี้นะครับ ก็จะมี ให้ใช้บริการได้ ประมาณนี้ครับ ดูจาก ตัวของ เขาเรียกอะไรนะ แอปพลิเคชันที่เห็นเนี่ยนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ให้เห็นว่าเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของกลิ่งเรื่องของประปา ถ้าพี่น้องจะร้องเรียนเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะ ร้องเรียนมาได้ นะครับ แต่ในขณะเดียวกันข้อจำกัดของชุมชนที่เป็นชุมชนท้องถิ่นแบบชายขอบเนี่ยส่วนใหญ่เขาบอกว่าเขาไปที่เทศบาลเองดีกว่า ได้เจอกับเจ้าหน้าที่ได้เจอกับนายก ซึ่งถ้ามาแจ้งต่อแบบออนไลน์แบบเนี้ยบางทีไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้รับ response ได้รับการตอบกลับ แต่ถ้าไปเจอโดยตรงเนี่ยมันสามารถแก้ไขปัญหาได้ทันที อันนี้คือข้อจำกัดของพื้นที่ที่เป็นพื้นที่กึ่งเมืองกึ่งชนบทนะครับ แต่ถ้าเป็นเมืองจ๋าเนี่ย ไอ้พวกโปรแกรมแบบนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ ง่ายเลยนะครับ เพราะถามว่าเรามีไหมเรามีแต่ถามว่าเปอร์เซ็นต์ของการใช้งานเนี่ยยังอยู่ในระดับต่ำมากครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เห็นว่าจริงๆแล้วที่มันเหมือนที่ผมนำเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยมันจะมีไลน์ที่ใช้กันอยู่กับ Facebook แล้วก็เว็บเพจเว็บไซต์ที่ออกมาในรูปของโซเชียลมีเดียของดีเมืองสะเดาของดีเมืองปริกของดี ในจังหวัดสงขลาเขาก็แชร์กันแล้วก็สั่งซื้อออนไลน์สั่งซื้ออะไรกันนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เพราะเราต้องการเห็นว่าอย่างน้อยที่สุดการเข้าถึง ดิจิทัลเนี่ยนะครับเป็นบทบาทหน้าที่ของพวกเราที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และก็เป็นบทบาทของ หัวหน้าส่วนราชการ นะครับทุกภาคส่วนของเทศบาลของอบต.ไม่ว่าจะเป็นกองคลังกองช่างกองสาธารณสุขทุกกองล้วนเกี่ยวข้องหมดนะครับ